ไอ้พวกคุณนี่คือแว่นที่แปลภาษาสดๆครับ แปลจากจีนเป็นไทยด้วยนะ ก็คือว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเลนส์พิเศษที่เขามีโปรเจคเตอร์สะท้อนเข้ามาในเลนส์ใช่ป่ะ แล้วไอ้เจ้าไมโครโฟนเนี่ยมันก็จะโฟกัสไปที่คนพูด แล้วมันก็จะแปลเข้ามาเว้ย สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู นี่คือสิ่งที่ผมเห็นครับ ข้างบนเป็นภาษาไทย ข้างล่างเป็นซับภาษาจีน เออ เรามีซับในชีวิตจริงแล้วเว้ย โดยสำหรับวิธีการของมันครับ ตัวแว่นจะทำหน้าที่เป็นตัวรับเสียง และส่งข้อมูลนี้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตครับ และใช้พลัง เอ ไอ ประมวลผล แปลงออกมาเป็นตัวหนังสือ แล้วก็ฉายลงบนโปรเจคเตอร์ที่อยู่บนหน้าเลนส์ของแว่นอัจฉริยะตัวนี้ครับ โดยโอกาสที่ได้ไปพบเจอเจ้าแว่นอัจฉริยะอันนี้ครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการท่องเที่ยวและศึกษาดูงาน มองจีนยุคใหม่ สิ่งที่สื่อไทยควรรู้รุ่นที่ เจ็ด ครับ จัดโดยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เพื่อให้สื่อไทยเข้าไปเรียนรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในประเทศจีนว่าวันนี้เขาก้าวไปอยู่จุดไหนของโลกแล้ว และจะนำข้อมูลที่ได้ไปศึกษาเรียนรู้มานำมาประกอบการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนให้ลึกมากยิ่งขึ้น